ข่าวประจำรายการวันนี้ท่านจะได้เห็นผลจากการปั่นกระแสชั้น14ปั่นกันจนระเบิดเถิดเทิงสำนักข่าวทุกสำนักข่าวทีวีออนไลน์ทุกช่องปั่นจากคำพูดของคนที่ชื่อเสรีพิสุทธิ์เตมีเวศว่าทักษิณติดคุกแน่วันที่30สิบ เลยทำให้ข่าวหน้าหนึ่งนึกซื้อพิมพ์วันนี้ขาดข่าวสำคัญไปข่าวหนึ่งครับถ้าไม่มีข่าวชั้น14หรือไม่ได้ปั่นกันระเบิดเถิดเทิงนะเอากันธรรมดาธรรมดานะข่าวนี้ต้องดังต้องดังมากครับ <laughs> กกตมีมติส่งคดีเกตกมลหมอเกตถึงสาลฎีกาเหตุอ้างจบด็อกเตอร์ ด้านเจ้าตัวยังเงียบติดต่อไม่ได้การส่งตัวนี้นะครับตามขา่าววันนี้นะครับเมาเลยไม่ได้ขึ้นพาดหน้าหนึ่งนึกซื้อพิม์พข่าวเมื่อวานนี้เหมือนกันคือกะกะตมีมติส่งคุณหมอเกตที่อ้างว่าจบ ด็อกเตอร์ศาสตราจารย์ปริญญาเอกอะไเขาเนี่ยนะจร,จริงๆเธอไม่อ้างก็ได้แต่นี่คือความเวอร์ของเธอซึ่งเรามีชุดความคิดเกี่ยวกับผู้หญิงประเภทนี้กำลังหาข้อมูลหลายคนอาจจะบอกเมื่อไอาการเออกกรกรตส่งฟ้องศาลก็จะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ ใช่ครับนั่นคือหลักการแต่ถามว่าเจอแน่ไหมถูกถอดแน่ไหมอย่าเพึ่งดีใจนะครับเพราะการเมืองไทยมีความซับซ้อนยังไม่รู้ว่าเธอนั้นโหนเส้นไหนแต่แน่ๆคือผ่านสายของพักภูมิใจไทยนี่แน่นอนและพักภูมิใจไทยก็เส้นใหญ่อยู่แล้ว กรณีนี้คุณหมอเกตเจอเจอคดีหัวสอวอด้วยนะครับนอกจากถูกถอดถอนแล้วยังจะต้องเจอคดีหัวเรื่องอังยีส่องจอังยีส่องจนฟ้องกันอีกนะเอาละครับผมเอาข่าวนี้ขึ้นมาเพื่อให้ท่านเห็นว่าวันนี้ข่าวของคุณเสรีเตมีเวทเนี แกปั่นซะจนกระทั่งกลายเป็นข่าวใหญ่เมื่อวานนี้ทุกคนก็จ้องข่าวเชื่อว่าจะเป็นอย่างที่แกว่าทักษิณบอกไม่ต้องห่วงผมแล้วครับไม่มีปัญหาอะไรคือผมวิเคราะห์สถานการณ์แล้วว่ายังไม่มีอะไรแต่ว่ามันต้านต้านกระแสการปั่นข่าวและการสมยอมของสื่อมวลชนเพื่อจะขายข่าวนี้ไม่ได้เมื่อเป็นอย่างนี้หน้าหนึ่งหนึ่งสื้อพิมพ์วันนี้ทุกฉบับไม่มีเรื่องหมอเกตเลยครับ มีแต่เรื่องข่าวชั้น14ยกคำร้องทักษิณปมชั้น14ศารมีนัดไต่สวนเอง13มิยอแล้วก็มีข่าวอื่นๆนะครับข่าวเรื่องของตึกสอตองอยังตามกันอยู่ต่อไปแต่ข่าวหลักๆวันนี้ที่สำคัญมีข่าวเรื่องนี้ทุกฉบับพาดหัวหมดผมไปเลยนะฮะ Daily News สารดีกานัดมติชนสารไต่สวนเองนัดใหม่13มิถุนาคำวินิจฉัยของศารไม่รับคำรองของนายชาญชัยอิสระเสนารักษ์อาจจะสับสนนะครับเอ๊ะไม่รับคำรองแล้วทำไมรับเรื่องล่ะก็นี่แหละที่เราจะต้องมาวิเคราะห์กันข่าวสดก็เป็นข่าวใหญ่อันเดียวกันหมดครับเกือบจะไม่ต้องอ่านแต่ มีข่าวไทยโพสแม่พาดหัวศาลไต่สวนทักษิณปมบังคับ13มิยอคือนัดเลยนะฮะจะเชิญอายการหมายเรียกอายการเจ้าหน้าที่หมอเหมอ,หม,อมาตรวจสอบใหม่หม,หมดแต่ว่าไทยโพสดันไปติ่งอีกอันหนึ่งบอกอนุทินสันอขอโทษอนุทินลั่นคาสิโนทุกพัก ต้องเห็นพ้องแม่บังเอิญข่าวชั้น14มันใหญ่ไปทำไมอย่างนั้นข่อนุคํำพูดอนุทินอันนี้สำคัญมากนะพออนุทินบอกว่าทุกพักต้องเห็นพ้องให้กันหมดพูดเป็นนัยยะสำคัญก็มีการตีความกันลึกซึ้งไปหมดว่าดิวปีศาต์อยู่เหนือคาสิโดเป็นอะไรอีก ผมไม่อยากจะวิจารณ์เรื่องนี้เพราะว่ายังไม่มีข้อมูลแต่ว่าอย่างไรเสียหน่าเชื่อตามที่ท่านอนุถินว่าเพราะก่อนหน้านี้คุณพีรพันธ์ทีแรกก็อ๊มอึ้งแล้วก็ออกมาเหมือนกันหมดครับบอกว่าต้องรับรองหมดแล้วบังเอิญผมก็เลยไปเห็นข่าวนี้ขึ้นมาในหน้าโพสต์ข่าวของฐานเศรษฐกิจ ดวนราชทินไมสมาคมประกาศลุยเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์สองแสนล้านผมก็คิดว่าน่าจะเป็นข่าวเดียวกันรองรับกับข่าวคุณอนุทินเปล่าเลยครับข่าวมันผุลขึ้นมากันเต็มไปหมดเพราะคนเชื่อเช่นนั้นผมไม่ต้องบอกว่าเชื่ออะไรแต่เป็นข่าวที่ลงเมื่อวันที่27สิสิงหาปีที่แล้วครับคนละเรื่อง คนละเรื่องเดียวกันคือตอนนี้เนี่ยมันกำลังฮอตอิชชูตั้งแต่วันที่9ที่ผ่านมานะครับ9เมษาตั้งแต่ลูกนายเนวินไปพูดในสภาบอกไม่ยอมแล้วอินทรทนเมนต์คอมเพล็กแล้วก็คุกขลุกขักมาถึงกันรับคอมอลทีพักภูมิใจไทยออกไปร่ำลือกันนายกก็บอกไม่มีไม่มีเหมือนเดิมทุกอย่างก็ไม่มีใครเชื่อพอคุณอนุทินบอกว่าทุกพักต้องรับ ข่าวนี้ขึ้นมาทุกคนเลยอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยราชสินทมัมสมาคมในพระบรมราชูปถมัมภลองรับเรื่องนี้แล้วเปล่าครับปีที่แล้วแต่ก็อาจจะมีนัยยะเช่นนั้นได้แนวหน้าก็เหมือนกันครับก็ลงข่าวเรื่องนี้แหละชั้น14ี่ชั้น14ผมต้องบอกว่านี่คือความสูญเสียนะครับ โอกาสที่เราจะได้รู้เรื่องอื่นๆที่สำคัญอย่างหมอเกตถูกฟ้องนี่ตกลงจะถูกถอดจริงไหมสว so ผมยังไม่แน่ใจนะเพราะว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้านะคุณหมอเกตนี่ต้องมีอะไรในเป็นพิเศษสักอย่างหนึ่งนะครับเพียงแต่เรายังหาข้อมูลไม่ได้แต่ขณะนี้ dsi นี่มีข้อมูลแล้วว่าหมอเกตก็เป็นหนึ่งในส so วที่ อยู่ในขายการหัวเพราะคะแนนเธอสูงสุดผมยังแปลกใจว่าเอาเธอวันนี้แม้เธอจะแม้เธอจะเวอรไปในเรื่องของด็อกเตอร์ศาตาจั์อะไรของเธอเนี่นนะแต่ที่แน่นอนก็คือเจอคดีหัวแต่คดีหัววันนี้เราก็ยังวางใจไม่ได้นะครับ เพราะอำนาจพิเศษต่างๆที่มันมีอยู่นี้อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ถึงต้องให้กำลังใจ DSI อสไอเขาทำหน้าที่นี้นะครับกรุงเทพการเมืองครับให้หน้าหน้าพาดหัวหน้าหลังปกหลังเกือบทั้งหน้าเลยครับเรื่องของขีดเส้น30วันแจงบังคับโทษทักษินนะครับ บางกอกโพสต์ยังต้องเล่นข่าวนี้ด้วยเป็นข่าวเดียวกันเลยนะครับถือว่าเป็นเอกภาพแหม่น่าปลื้มใจกับพลตรวเอกเสรีพิสุทธิ์นะแกปั่นได้ที่แล้วแกหายไปไหนแล้ววันนี้ <c oughs> แกบอกวันที่สาสิทักสินติดคุกแน่ไม่อย่างนั้นต้องหนีแล้วตอนนี้ไปไหนครับคุณพี่เสรีผมไปอยู่ไหนเอเดี๋ยวจะรายงานข่าวว่าท่านอยู่ที่ไหนนะครับแบง์กอโพสซึ่งบอกว่า ศารสูงเ,เปิดเงื่อนไขการสอบเรื่องคดีทักษิณเองและคุณหมอเกตก็อยู่เล็กๆครับมีอยู่ฉบับเดียวที่ขึ้นหน้าหนึ่งภาษาอังกฤษคือเรื่องของคุณหมอเกตนี่เรากลับมาดูว่าเรื่องชั้น14นี่คำสั่งของศารเนี่ยออกมาแบบนี้มีนัยยะอะไรบ้าง แต่นี่จากเนื่องจากว่ามันมีการปั่นข่าวใส่ไข่กันมากซะจนฝุ่นตลบไปหมดปรากฏว่าสายที่คอมเมนเข็นเขี้ยวทักษินก็บอกว่าหนักกว่าเดิมสารนักตัดสินนี่เดือนอ,อ,อะไรเดือนกันยานี่ไอ้มิทุนายน,นักกว่าเดิมตายแน่เอาบอกโอเคไม่เป็นไรถ้าใครยังอยากจะบ้า,อย,าอย่างนั้นก็ว่ากันไปนะครับ ดังนั้นวันนี้เราจะมาดูว่าทำไมศาลจึงออกมาว่าหนึ่งไม่รับไม่รับคำร้องของนายชาญชัยและพักพวกแต่รับเรื่องมาสอบเองถ้าพูดอย่างภาษาชา,ชาวบ้านคือมึงไม่เกี่ยวอย่าเสือกชานชัยมึงอย่าเสือกเพราะอะไรครับเพราะว่าเรื่องนี้ตีความได้สองในยะในยะที่หนึ่ง สารคนเอือมละอาเต็มทีเลยเหมือนกันผมมองนะฮะเพราะว่าสารรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยเรื่องนี้ไปแล้วสองครั้งครับวินิจฉัยเรื่องนี้ไปแล้วสองครั้งโดยไม่รับคำร้องแล้ววันนี้ยังจะร้องกันอีกสารจะออกแบบไหนดังนั้นวันนี้ ถ้าบอกว่าไม่รับเรื่องเลยตัดตกไปเลยประเด็นที่หนึ่งที่เรามองกันก็คือว่าจะหักน้ำพาด้วยเขาพเพราะกระแสมันปั่นจนได้ที่ครับปั่นจนแรงแล้วนะดังนั้นถ้าถ้ามองในแะง่บวกสารไปขวางเรือไม่ได้เอาเรือไปขวางน้ําเชี่ยวไม่ได้ก็เลยบอกหลักการกฎหมายก่อนไม่รับเรื่องของคุณเพราะคุณไม่เกี่ยว อย่าเสือกออกไปซะแล้วก็รับเรื่องเองจะไต่สวนเองถ้าจะไต่สวนเองก็ไต่สวนในระบบราชการซึ่งมันก็เข้าหลักว่าเมื่อสารตัดสินแล้วแล้วก็ไปอยู่ในส่วนของกรมราชทณฑ์แล้วมันก็น่าจะจบตรงนั้นแต่วันนี้ที่ยังมีปัญหาอยู่ก็คือเรื่องของ มีการปั่นกระแสขึ้นมาเมื่อเป็นอย่างนั้นถ้ามองในทางบวกก็คือทำให้กระแสนั้นอย่าพึ่งไปทวนมันอีกสักพักหนึ่งก็ค่อยผ่อนลงไปแล้วก็ไปว่ากันใหม่อีกทีนี่แนวหนึ่งอีกแนวหนึ่งแน่นอนที่สุดในเรื่องของโครงสร้างและนี่คือปัญหาโครงสร้าง คือศาลมีอำนาจมีอำนาจจริงในระบบที่ไม่ใช่ประชาธิปไตยแต่เขียนป้ายไว้ว่าเป็นประชาธิปไตยดังนั้นไม่ได้มาเสียรับเรื่องก่อนนองพิจารณาเองอย่างน้อยที่สุดก็ทำให้อำนาจศาลยังคงอยู่เต็มที่อันนี้ก็มองในทางร้ายนะฮะอีกแบบหนึ่งแบบที่สามรับเรื่องไว้ก่อน รอดูดูลมหน่อยว่าจะเป็นยังไงทั้งสามกระบวนการนี้อะไรเป็นด้านหลักเรามาลองดูข้อกฎหมายกันหน่อยนะครับคือเรามองข้อเท็จจริงจากข่าวนี่บางทียากเหมือนกันเพราะมันมีการใส่ไข่และสื่อบางสื่อสื่อส่วนหนึ่งเนี่ยเขาต้องการใส่ไข่เพื่อเอาวิว เพื่อให้ได้รับความสนใจจากจากผู้บริโภคข่าวผมเลยคิดว่าวันนี้มาจับประเด็นของคุณวินยัดชาติมนตรีดีกว่าคุณวินยัดชาติมนตรีนะครับซึ่งเป็นทนายความของท่านทักษิณแต่ที่เขาลำดับนี่ไม่ได้บอกว่าช่วยทักษิณอะไรเลยนะเขาบอกด้วยข้อกฎหมายเขาเป็นทนายความอยู่ในเหตุการณ์ผมคิดว่าน้าฟังที่สุด นะครับเมื่อกี้ท่านคงจะรู้จักเขาแล้วนะครับให้ดูรูปคุณวิจติชาติมนตรีได้เขียนใน Facebook ของท่านว่าสรุปคำสั่งสารดีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองเมื่อวันที่30เมษายนหกแว่าหนึ่งศารดีกาเห็นว่าผู้ร้องไม่เกี่ยวกับคดีไม่มีสิทธิ์ยื่นคำร้อง ยกคำไม่มีสิทธิ์ยื่นคำร้องยกคำร้องของนายชานชัยนี่คือเขาสรุปเนื้อพอเราพอเราได้เนื้อแล้วนี่เราก็จะรู้ทันทีว่ามันออกควรจะออกไปทางไหนสองแต่เมื่อความปรากฏต่อศาลศาลย่อมมีอำนาจไต่สวนข้อเท็จจริงได้ออันนี้ก็น่าสนใจนะครับ เขาถสาเขาถืออ้างว่าเขามีอํานาจนะอำนาจที่จะดําเนินการได้สให้คู่ความทุกฝ่ายโจทย์โจทย์ที่ร้องมานี่นะโจทย์คืออายการสูงสุดคดีนี้อายการสูงสุดเขาเขาเป็นเจ้าของเรื่องจำเลยแพทย,ย์ใหญ โรงพยาบาลอธิบดีกรมราชทัณฑ์และผู้บัญชาการเรือนจำชี้แจงภายใน30วันนับแต่วันที่ได้รับทราบคำสั่งเห็นว่าจะส่งทนายขอโทษเห็นว่าจะส่งหมายจะครบวันที่30พฤษภาคมนะครับปี B 68แล้วก็นัดไต่สวนกันวันที่13บมมิถุนา สี่สารจึงนัดพร้อมไตส่สวนในวันที่สิบสามิถุนายน68ดเวลา9ก้าโมงครึ่งความน่าสนใจของเรื่องนี้มีประเด็นที่จะต้องถกกันเขาจับประเด็นตรงนี้หลายคนอาจจะบางทีมองข้ามไปเพราะมันฝุ่นมันตลบคือเรื่องการพระราชทานอาภัยอภัยลดโทษของในหลวง เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญที่คุณวินยัตบอกว่าจำเลยได้รับพระราชทานอาภัยลดโทษการพิจารณาจำต้องใช้ความระมัดระวังอย่างยิ่งอีกทั้งอำนาจในการบริหารโทษในคดีที่ถึงที่สุดแล้วเป็นอำนาจฝ่ายบริหาร ขั้นตอนในชั้นบังคับคดีมีกระบวนการที่มีกฎหมายบัญญัติชัดเจนให้หน่วยงานปฏิบัติกระบวนการนี้ต้องตรวจสอบโดยองค์กรใดแต่เมื่อสารดีกาให้จำเลยชี้แจงจำเลยก็ใช้สิทธิ์ในความในเมื่อความใช้สิทธ์ในเมื่อความจริงคือป่วยจริงพระบรม พระราชทานพระบรมราชองการเนาะอ,อาภัยลดโทษเนี่ยท่านก็เห็นอยู่ตามที่ผมได้ขึ้นหน้าจอให้ท่านดูนี้มีการกำหนดโทษให้ลดลงและระบุด,ด้วยว่าให้ใช้ความสามารถมาช่วยเหลือบ้านเมืองอันนี้เราก็รู้กัน ดังนั้นประเด็นนี้คุณวิญญาิบอกเป็นเรื่องต้องใช้ความระมัดระวังหลายฝ่ายอาจจะพูดจาไปในแนวไดก็แล้วแต่แต่ว่านี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นเรามาดูกันอีกนิดหนึ่งว่าเหตุการณ์เมื่อวันที่30พลตัรเอกเสรีปั่นจนมือมือแข็งเลยว่ากันเถอะนะครับ นี่ครับเสรีพิสุทธิ์เตือนทักษิณไม่รีบหนีสาสิบเมษาติดคุกแน่นี่ไงถึงได้กลายเป็นปัญหาขึ้นมาข้อเท็จจริงที่ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเรื่องนี้สารรัฐธรรมนูญได้กำหนดวินิจฉัยไปแล้วสองครั้งครับสองคดีคือไม่รับคำร้องเรื่องชั้นสิบสี่ อันแรกอันนี้เป็นข่าวของสำนักข่าวไทยนะครับเมื่อวันที่22เดือนพฤศจิกายนสารธรรมนูญมีมติเสียงข้างมากไม่รับคำร้องทักษินเพื่อไทยลมล้างการปกครองหนึ่งในหข้อนั้นข้อที่หนึ่งคือเรื่องชั้นสิบเสร็จแล้วอีกคดีหนึ่งคดีเมื่อเดือนธันวา คดีแรกนี้ก็เป็นเรื่องของนายธีรยุทธ์ร้องเรียนที่สมคบกันกับนายเ,เลขาธิการพักพลังประชารัฐในภัยบูรนติติตะวันนั้นจบไปแล้วเมื่อเดือนพฤศจิกายนและต่อมาเดือนธันวามีคำร้องอีกศาลก็วิจัยอีกครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ร้องก็ขึ้นมาไม่ใช่ว่าตัดสินอันแรกแล้วอันใหม่ร้องเข้ามามันร้องคู่ก็เข้ามาพอดีก็เลยกลายเป็นสองคดีสะท้อนให้เห็นถึงความมั่นใจแนวที่ชัดเจนของสารัฐธรรมนูญน,นั่นคือข่าวเมื่อวันที่17ธันวาสารัฐธรรมนูนไม่รับคำร้องปมเอ,อื้อทักษิณน,นอนชั้น14โรงพยาบาลตำรวจอีกซึ่งเป็นอันนี้เป็นคำร้องของ นายคงเดชาชายัยรัตน์นะครับที่ท่านคงจะทราบแล้วผมมาให้ท่านดูดังนั้นประเด็นอย่างนี้ผมคิดว่าสารได้เห็นเหตุการณ์หมดแล้วแต่ทีนี้ทำยังไงได้อะพวกคนกลุ่มบ้าขั้ง,งพวกนี้มันยังจะเล่นอย่างนี้อยู่ท่านก็เลยบอกคุณอย่าเสือกไปเลย <laughs> สารวินิจฉัยเอง แล้วสารก็เลยสอบเองผมจึงมองว่าประเด็นที่หนึ่งเนี่ยการวิเคราะห์แนวทางที่หนึ่งเนี่ยน่าจะมีน้ำหนักมากที่สุดเพราะสารารัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยถึงสองครั้งและต้องผูกพันทุกองค์กรดังนั้นเขาจะพูดเป็นอย่างอื่นก็ยากนะครับเพียงแต่ว่าสอบเพื่อเพื่อให้ได้ความแล้วทุกฝ่ายจะได้เออพอพอพอ,พอใจไปแต่ถามว่าเรื่องนี้จะจบไหมไม่จบนะครับ เพราะกลุ่มคนพวกนี้เป็นกลุ่มบ้าเป็นกลุ่มค่อนข้างจะคลั่งกลุ่มคลั่งที่ไม่คิดไม่พูดถึงเรื่องไม่ไม่คำนึงถึงกติกาทางการเมืองนะครับผมก็พยายามจะหาว่าเออแล้วในเมื่อท่านเสรีพิสุจิ์ขู่จังเลยวันที่สามสิบติดคุกแน่ติดคุกแน่ทำนี้ติดคุกแน,กน,กแน่พูดมานานแล้วนะเออ ปรากฏว่าท่านไปอยู่ไหนอ้อเจอแล้วครับเจอในเนชั่นขู่การรัฐประหารอีกแล้วครับ <laughs> ผมคิดว่าเป็นข่าวเกาว่าถ้ารัฐบาลเป็นอยู่อย่างนี้ประเทศชาติหมดสภาพต้องยึดอำนาจอีกครั้งหนึ่งถ้ายุบสภาเลือกตั้งใหม่มันก็อยู่อย่างนี้แหมถูกใจขวาจัดเหลือกเกินพอเช็คข้อมูลเข้าไป พูดเมื่อวันที่30สบนี่แหละครับหลังจากผิดหวังจากการที่ศาลไม่รับคําร้องของนายาาผู้ร้องแล้วเนี่ยนะในชันชัยแล้วเนี่ยเพียงจะรับเอาไว้อย่างที่ผมบอกเห็นไหมครับคือกระแสมันมันปั่นกันจนคลั่งแรงดังนั้นวันนี้หยุดหยุดคลั่งของท่านเสรีไม่ได้ครับนี่เป็นข่าวเนชั่น เป็นข่าวที่นายเสรีออกในรายการข่าวมันเขี้ยวช่อง8เมื่อวันที่30เมษายนนี้เองหลังจากทราบเรื่องจากคำวินิจฉัยของศาลแล้วครับในชั้นสุดสัปดาห์รายงานว่าถ้ารัฐบาลอยู่อย่างนี้ประเทศชาติหมดสภาพต้องยึดอำนาจอีกครั้งหนึ่งถ้ายึดอำนาจแล้วไม่เอาคนโง่ามาเป็นประเทศไทยมีคนที่มีความรู้ความสามารถ ที่บริหารประเทศอยู่ได้คนยึดอำนาจแล้วอย่าเอาคนโง่มาบริหารนะต้องเอาคนฉลาดฉลาดแบบไหนก็ฉลาดแบบเสรีพิสุทธิ์เนี่ยพูดง่ายๆว่าเสรีพิสุทธิ์กำลังยิงพลุให้มีการรัฐบาลนี่ไงครับผมบอกว่าบ้านนี้เมืองนี้มันมันจะพัฒนาไปยากเหลือเกิน ข่าวยังบอกว่ายุบสภาเลือกตั้งใหม่มันก็เป็นอยู่อย่างนี้ก็คนไทยยังรับเงินซื้อเสียงพันต์พตลตบุเอกเสรีพิสุทธิ์หัวหน้าพักเสรีรวมไทยจะสูญพันธ์ไหมครับกล่าวในรายการข่าวมันเขี้ยวช่อง8เมื่อวันที่30เมษายนคุณเสรีเป็นนักการเมืองที่ต้องผ่านการเลือกตั้งดังนั้นคำวิจัยที่ผมวิเคราะห์ว่า พักเสร,รีรวมไทยนี่เข้าใจว่าศูนย์พันแล้วค่อนข้างจะแน่นอนดังนั้นสถานการณ์วันนี้คุณเสรีก็ดับเครื่องชนแล้วผมถึงบอกว่าหยุดความคลั่งของท่านไม่ได้หรอกครับเพียงแต่ว่าประชาชนจะต้องช่วยกันหยุดด้วยการถ้ามีโอกาสเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งเมื่อไหร่นั่นแหละประชาชนจะต้อง หยุดคุณเสรีแต่แน่นอนที่สุดวันนี้สิ่งที่คุณเสรีประกาศดับเครื่องชนเช่นนี้ใช่ว่าจะเกิดได้แต่เอาเถอะครับท่านก็คิดของท่านจริงๆผิดกฎหมายนะฮะสิ่งที่คุณเสรีนำเสนอเนี่ยผิดกฎหมายในคนในประเทศน่าจะหาทางไปแจ้งความดำเนินคดีกับท่านด้วยแล้วก็นี่คือ เรื่องราวที่เราจะต้องติดตามว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรแต่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรในความเห็นของผมจะออกมาแบบที่หนึ่งสุดท้ายศารก็พยายามที่จะให้ทำการสอบสวนแล้วก็จบลงด้วยเหมือนเดิมไม่มีอะไรเรื่องชั้นสี่ก็จบแต่ว่าจะจบไหมพวกเขาไม่จบหรอกนี่ก็ ถ้าออกมาแบบนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่าทิศทางการเมืองของไทยพลังการผลึกกำลังของชนชั้นนำเดินหน้าต่อไปเพราะวันนี้มีสองคดีที่เราต้องจับตาดูนะครับว่าสถานการณ์การเมืองไทยจะเป็นยังไงคือ 1. คดีชั้น14กับ 2. คดีเรื่อง 1. 1. 2จริงๆกรณีชั้น14เนี่ยมันจบไปแล้วนะ แต่มันถูกปลุกปั่นกระแสขึ้นมาใหม่ดังนั้นถ้าปั่นกระแสแล้วสารเกิดออกมาในลักษณะคงอำนาจแล้วจะจัดการสมมุติถ้าเป็นเช่นนั้นเราก็จะเห็นทิศทางว่าความสงบไม่มีแล้วการพัฒนาประเทศไม่มีแล้วแล้วยิ่งกระแสของโลกสงครามภาษีที่คุณทรากําลังการน,นําซัดมาถึงทุกประเทศรวมทั้งประเทศไทยด้วย จะรับภาระอย่างไรภาวะการเช่นนี้สำหรับผมเป็นเรื่องดีครับท่านทักษิณจะได้มาอยู่เมืองนอกผมจะได้มีโอกาสเจอได้สบายๆหน่อยและนี่คือข่าวสารระบบวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทยครับ